คิดว่าตัวเองแบบมี skill การสวมถุงยางมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้มีมาก แต่ว่าก็รอดูน่าจะทำได้นะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังใสๆอยู่ไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่ท่านน่ะสอนสอนให้เราอยู่ในจารีตและประเพณีไม่ค่อยแบบว่าแม้กระทั่งแบบจับมือผู้ชายยังไม่เคยจับเลยจับแต่ คือทุกวันนี้ก็คือแบบกองกองมะลิร้อยดอกไม้อะไรอย่างงี้ดอกไม้จันทน์
ให้ใคร
ให้ตัวเองก็ได้ตอนนี้
เอาละให้ warm warm เสียงก่อน warm อันหนึ่งหน่อย warm เสียง พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะสามสองหนึ่งเริ่มครางเสียวฮะ
อ่า
โอ้ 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 ไม่ได้ แกะไม่ออก แกะไม่ออกอ่ะมันมันนะ
พี่โอนะฮะทำไปได้ทั้งหมดสองอันแต่ว่าเรียบร้อยเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะฮะจะได้ไปสองคะแนนนะฮะส่วนอีกอันนึงแค่สวมได้แต่ว่าสวมไม่ถูกต้องก็จะได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนฉะนั้นพี่โอได้ไปสามคะแน
ก็
น สรุปนะฮะเอื้อยทำได้ไปหนึ่งแท่งรับไปสองคะแนน
ก็แบบที่บ้านแบบว่าไม่ค่อยให้ใส่ถุงยางอยู่แล้วไงก็แบบใส่แค่ครึ่งเดียวก็ได้ ทำไมพี่ต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใช่ปะ